สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเอจะมาแจ้งเรื่องของน้องโทนเนอร์นั่นเองนะคะ ซึ่งจะบอกก่อนว่าแพ็กเกจเก่าเนี่ยคือเขาปล่อยออกไปหมดแล้ว ซึ่งเอเคยแจ้งไปแล้วว่าของมันเริ่มหายากแล้วนะคะทุกคน ซึ่งตอนนี้เอได้ของมาแล้ว ซึ่งน้องเขาเป็น packaging ตัวใหม่ แต่ที่จะบอกอีกอย่างก็คือเขาปรับราคาขึ้นนะคะทุกคนจาก180 เป็น 200 นะคะ แต่ปริมาณเท่าเดิมคุณภาพเพิ่มขึ้น นั่นเองก็เลยปรับราคาขึ้นนิดหน่อยนะคะทุกคน แต่บอกเลยว่ายังไงก็จุใจเหมือนเดิมแน่นอนค่ะ ก็ใครที่สนใจอยากจะได้น้องโทนเนอร์นะคะ ในสูตรของว่านหางจระเข้หรือว่าจะเป็นสูตรส้มก็ตามแต่นะคะ เอบอกเลยว่าคุณภาพเลิศมากๆ ใช้แล้วหน้าใสกิ๊กรูขุมขนกระชับมากๆ แล้วที่สำคัญคือคุ้มมากๆ ตัวนี้ยังเป็น packaging ตัวเก่าอยู่นะ หน้าตาคล้ายๆกันแต่ตัวใหม่จะผอมแล้วก็สูงกว่านี้นะคะ 500 ml เหมือนกันนะคะ คุณภาพครับราคาเหมือนเดิมนะคะ แต่ขึ้นราคานิดหน่อยนะคะ ทุกคนรับได้เนาะ200 บาทยังไงก็คุ้มอ่ะ เอาจริงๆนะคะสำหรับใครที่อยากได้ของทักมาเลยนะคะ เดี๋ยวพฤหัสนี้ของมาถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเอจะรีบจัดส่งให้ทุกคนเลยค่ะ ฝากด้วยนะคะ VC Toner หน้าใสมาก